วันนี้จะมากินอะไรนะ
จะมากินไข่หมึก
เป็นไง
หมด
ไม่มี
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ว่าจะไปทำคอนเทนต์ที่ถนนคนเดินนะคะบังเอิญมีรถเสียค่ะแล้วบังเอิญไปมากกว่านั้นคือเจอรุ่นพี่ของพี่หมูเท่นะคะก็เลยช่วยเขาเข็นรถไปข้างทางให้และบังเอิญไปมากกว่านั้นทุกคนไปกินข้าวเจอเพจแม่ครัวหัวร้อนโอ้ยเขินมากทุกคนดูพี่เขาทุกคลิปนะคะติดตามตลอด
เจอกับเพจแม่ครัวหัวร้อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าติดตามพี่เขาอยู่พี่ได้คลิปดีด้วย
อ๋ออันอันอันกระเทียมเพจด้วยกันบอกค่ะ เพจผู้สาวทหารอ๋อ อันนี้เพจผู้สาวโจร มามาครั้งแรกเลยค่ะนครพนม แบบ I love แห้งค่ะบรรยากาศริมโขงอันนี้เป็นคนนครพนมเลยเหรอคะ มาผู้สาวนครพนมงามทหารขนาดค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เวลาเราเจอคนที่เราชอบทุกคนพูดไม่ค่อยถูกพูดไม่ค่อยออกเขินพูดเบามากนะคะเราพูดเก่งเลยพี่น้อง ชอบมากนะคะ
สุดเขิน
เออ
เขินพูดเบามากแบบ energy เราน้อยเลยอ่ะเจอพี่เขา เจอพี่นุชด้วยนะคะก็ถ่ายถ่ายถ่ายรูปไปแล้วนะ พูดไม่ได้นะ ถ่ายรูปไปแล้วนะคะไม่ได้ถ่ายไม่ได้ขออนุญาตถ่ายคลิป เขินเลยอะ
กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะก็ชวนพี่หมูเท่มาถนนคนเดินนครพนมใครมาเที่ยวนครพนมห้ามพลาดนะคะถนนคนเดินนครพนมมีของอร่อยเยอะนะคะแล้วก็บรรยากาศดีมากลองแวะมาเที่ยวกันค่ะทุกคน
อันนี้เขาเรียกว่านกเอ้ยไข่นกกระทาใช่ไหมคะ
นะ อืม
ใส่ซอสแล้วก็พริกไทยเนาะ
ถูกต้อง ฉันชอบ อืม
พอเดินไปสักพักเห็นน้องหมานั่งดูร้านโคขุนนะคะนึกว่าน้องยังไม่ได้กินข้าวนะคะแต่เจ้าของร้านบอกว่าคนเดินผ่านไปผ่านมาให้มาจะสิบไม้แล้วค่ะทุกคนเห็ดหนังคือขนาดพี่น้องโอ้ยคิดหอดหมาอยู่เฮือนแบบว่าบริกินเขานี่สันก็เลยซื้อให้น้องนะคะบ่เป็นหยังค่ะเอากินกินกินไปบักลา
เก่งมากเลยเขาบอกว่าจะเอาไม้ออกเอง กลัวเราแย่งหรือเปล่าวะ
เออ
ดูทุกคนน้องเอาเท้าเหยียบไม้ฉลาดมากฉลาดเหมือนคนที่บ้านเลยค่ะฉลาดก็คอยพร้อมค่ะพี่น้องถือตัวนะคะถือล่อซื้อโก้ขุนซองไม้พี่น้องเอ้าบักหลา แซ่บๆเนาะ หลังจากที่โดนหมาต้ม
นะ
ข้าวโพดอบเนยอร่อยค่ะ อืม ตอนนี้ สองทุ่มครึ่งแล้ว คนก็ยังเยอะอยู่เนาะวันเสาร์คือคืนมากค่ะ อืม อื
วันนี้จะมากินอะไรนะ
ม จะมากินไข่หมึก
ฮะ มากินให้หมึก
อืม
เป็นไง
หมด <laughs>
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีก็เลยกิน โอ้โห
นี่นะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ข้าวโพดอบเนย
บอก
อืม
มีมีเมื่อใดแน่เนี่ยตลาดถนนคนเดินนครพนมเนี่ย
<laughs> ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์บ่
ใช่
มันมีคนหลายนะ
ใช่คนเยอะ จะสามทุ่มแล้วก็คนก็ยังเยอะอยู่
อืมเย็นดีบรรยากาศดีมาก
ดีมาก จนหนาวเลยอ่ะเบิง พี่น้อง หนาวแฮง
พี่น้อง
อุ้ย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย